เราจะมาดูดวงการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักกันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่ฤาษีนะคะไพ่ Hermit ก็ถือว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงนิ่งๆนะคะ ที่คุณได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ในเรื่องของการงานได้ศึกษา อะไรเพิ่มเติมนะคะ มาใช้ในงานของคุณนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่คิดวิเคราะห์อะไรต่างๆอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะใฝ่ศึกษาหาความรู้นะคะ ความรู้เป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้วนะคะ ลักษณะว่า รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วมาปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของการงานนะคะ คุณก็เลยประสบ ความสำเร็จในชีวิตเยอะนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรล้วนประสบความสำเร็จทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะทำอาชีพใดก็ตามนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญคนนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นคนที่อวดรู้อวดอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นคนที่อยู่นิ่งๆเงียบๆนะคะ อยู่กับธรรมชาติไปอย่างนี้นะคะ ลักษณะนะคะ ก็ถือว่าการเงินการงานอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าราบรื่นดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคนะคะ รู้จักกินรู้จักใช้พอเพียงนะคะ เป็นคนที่ น่าคบหาพอสมควรเลยนะคะ ถือว่า ถ้าเป็นเจ้านายนะคะ ก็เป็นเจ้านายที่ดีนะคะ หน้าที่การงานก็เจริญก้าวหน้าเป็นลำดับ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือรับราชการต่างๆนะคะสำหรับการเรียนนะคะ น้องๆก็เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจเรียนอยู่แล้วนะคะ เรียนดีเรียนเก่งได้ถึงระดับด็อกเตอร์เลยนะคะ ว่าแต่น้องๆจะ อยากเรียนต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอสำเร็จการศึกษาก็จะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทันทีนะคะสำหรับความรักนะคะ บางคนก็อาจจะครองตัวเป็นโสดนะคะ อาจจะเหมือนเจอความรักเจ็บปวดมา หรือบางคนไม่ต้องการมีคู่เลยนะคะ ไม่ได้เจออะไรมาทั้งนั้น แต่รู้สึกว่าคนรอบข้างก็มีปัญหาความรักทั้งนั้นนะคะ คุณก็เลยครองตัวเป็นโสดนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะแต่งงานแต่งการแล้วนะคะ มีชีวิตครอบครัวแล้วอาจจะไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศนะคะ หรือต่างจังหวัดไกลๆอย่างนี้นะคะ คู่ของเราก็เหมือนอยู่กันเป็นเพื่อนดูแลซึ่งกันและกันไปนะคะ สำหรับคนที่โสดนะคะที่ รอคอยคู่นะคะ คุณก็จะเจอคู่แท้นะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะ หรือเป็นคนที่รับราชการทหารตำรวจคนในเครื่องแบบนะคะ หรือเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเรานะคะ อาจจะเป็นที่ปรึกษาเรามาก่อนอย่างนี้นะคะ แล้วค่อยๆพัฒนามาเป็นแฟนนะคะ ค่อยๆดูไปนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่ Lovers นะคะ ก็ถือว่าการงานของคุณนะคะ ก็อาจจะมี บุตรบริวารนะคะ หรือคนในครอบครัวเข้ามาช่วยเหลือการงานรวมทั้งคู่ของเราอย่างเงี้ยนะคะ มาช่วยเหลือในเรื่องของการงาน หรือในเรื่องของการตลาดอย่างนี้ก็ได้นะคะ เข้ามาช่วยเหลือหรือเป็นญาติผู้ใหญ่อย่างนี้ก็ได้นะคะ มาช่วยเหลือ มา ช่วยผ่อนแรงเรานะคะในเวลาที่เราลำบากหรืออะไรอย่างนี้นะคะคุณเป็นคนที่โชคดีนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอย support หรือคนในครอบครัวห่วงใยคุณนะคะอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับการงานหรือบางคนก็อาจจะทำงานประจำหรือรับราชการนะคะก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยผลักดันให้ตำแหน่งหน้าที่การงานเราเจริญก้าวหน้านะคะหรือบางคน ทำธุรกิจค้าขายอะไรต่างๆนะคะก็จะมีเพื่อนมี คู่ของเรานะคะมีคนในครอบครัวมาช่วยเหลือนะคะรวมถึงลูกค้าก็เหมือน จงรักภักดีกับเรานะคะเพราะเราก็เอาใจใส่ลูกค้าอย่างนี้นะคะสำหรับการเรียนเช่นกันนะคะก็ถือว่าการเรียนเราไม่สามารถที่จะเรียนไปคนเดียวได้นะคะก็ต้องอาศัยอาจารย์นะคะ ให้ความรู้ของเรานะคะเวลาเราไม่กระจ่างในเรื่องของความรู้ก็เข้าหาอาจารย์นะคะให้เพื่อนๆติวให้อย่างนี้นะคะก็จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะยังไงก็ผลการเรียนผลการสอบออกมาดีอยู่แล้วนะคะจากการได้รับการช่วยเหลือเราก็ช่วยเพื่อนเพื่อนก็ช่วยเราแชร์กันนะคะสำหรับความรักนะคะ บางคู่นะคะก็รักกันอยู่ดีๆอาจจะมีบุคคลที่3เข้ามาในชีวิตนะคะอาจจะอยู่ดีๆก็อาจจะแฟนเราไปคุยกับคนอื่นนี้ก็ได้นะคะทำให้เรามีความรู้สึกว่า เป็นรักสามเศร้าของเรา3คนนะคะเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆพูดคุยกันนะคะ ถ้าไปต่อไม่ได้นะคะก็ถอยออกมาก่อนนะคะเพื่อจะดูท่าทีนะคะบางทีก็ต้องทำวิกฤตให้เป็นโอกาสโดยการให้เขาได้เรียนรู้คนอื่นบ้างนะคะเพื่อที่จะเปรียบเทียบว่าเราดีอยู่แล้วอย่างนี้นะคะเขายังมีคนอื่นนะคะสักวันหนึ่งเขาก็จะรู้เองนะคะว่าเรารักแล้วจริงใจกับเขานะคะ เดี๋ยวเขาก็กลับมาเองนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะก็คาดหวังที่จะเจอคู่แท้นะคะก็ช่วงนี้นะคะคนเข้ามาในชีวิตคุณก็ล้วนมีเจ้าของแล้วทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นต้องดูดีๆอย่าเพิ่งไว้เนื้อเชื่อใจหรือหลงไหลได้ปลื้มเขานะคะเพราะฉะนั้น คนเจ้าชู้ก็จะมักเอาใจเก่งนะคะทำให้เราเคลิบเคลิ้มไปได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้อง อย่าไปหวาดระแวงเพียงแต่ว่าเราไม่ประมาทแค่นั้นเองนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะได้ไพ่The World นะคะไพ่ดีที่สุดในสำรับเท่าที่แม่ขุนทองดูนะคะก็ถือว่า ชีวิตการงานของคุณก็มาในจุดที่ happy แล้วนะคะในจุดที่คุณพอใจอย่างนี้นะคะหรือบางคนก็อาจจะรอคอยงานที่จะไปทำที่ต่างประเทศอย่างนี้นะคะหรือบางคนก็อาจจะติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเป็นหลักนะคะหรือเป็นทำงานกับบริษัทต่างชาตินะคะหรือมีคู่ค้าคู่สัญญาที่เป็นคนต่างชาติอย่างนี้นะคะนำเข้าสินค้ามาขายนะคะหรือส่งออกสินค้าของเราไปขายต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะมีความราบรื่นนะคะก็ค่อยๆพัฒนาไปนะคะสำหรับการเงินการทองนะคะก็ได้จากการงานนะคะอาจจะมีโชคฟุกบ้างนะคะในเวลาที่นั่นแต่ก็ในเวลาที่เหมาะสมอย่างนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่แม่ขุนทองดูแล้วคุณก็ไม่ได้รอโชคฟุกนะคะคุณก็ทำงานของคุณนะคะเน้นการงานมากกว่านะคะสำหรับการเรียนก็เช่นกันนะคะน้องก็เป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจเรียนนะคะวางแผนในการเรียนดีมีความรับผิดชอบนะคะผลการเรียนผลการสอบก็ออกมายอดเยี่ยมนะคะบางคนหวังเกียรตินิยมนะคะคนจะจบการศึกษาก็ได้แน่นอนนะคะหลังจบการศึกษาก็อาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อทั้งในประเทศและต่างประเทศได้นะคะสำหรับความรักนะคะก็ถือว่าบางคนก็ครองตัวเป็นโสดนะคะมีความสุขกับการที่เป็นโสดอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าไม่ต้องแชร์ความรู้สึกกับใครนะคะอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกหลานเพื่อนๆไปอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่า มีสติกับการใช้ชีวิตนะคะหรือบางคน มีคู่อยู่แล้วก็อาจจะห่างกันนิดนึงอยู่คนละประเทศหรือคุณไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศไม่ค่อยได้กลับมาก็ได้นะคะอย่างนี้นะคะก็ถือว่าราบรื่นดีนะคะคบกันในแบบที่เข้าอกเข้าใจให้สเปซซึ่งกันและกันนะคะให้เวลาให้ เกียรติซึ่งกันและกันนะคะใครทำอะไรก็เข้าอกเข้าใจกันอย่างนี้นะคะสำหรับคนโสดนะคะคาดหวังที่จะเจอคู่แท้คุณก็จะเจอในไม่ช้านะคะหรือคุณอาจจะเจอเขาแล้วนะคะก็ถือว่ามีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะคะค่อยเป็นค่อยไปเพราะคุณเองก็ไม่ได้รีบนะคะสำหรับความรักนะคะถ้าไม่ใช่คุณก็ไม่คบนะคะถ้าคบแล้วก็ขอดูนานๆอย่างนี้นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะได้ไพ่ จุด โทษทีนะคะไพ่จุดเม้นนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่พิพากษานะคะไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องราวอะไรมามากมายก่อนหน้านั้นนะคะแต่จากนี้ไปนะคะก็ถือว่าเรื่องราวปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะไม่ว่าในทุกเรื่องนะคะการเงินการงานการเรียนความรักนะคะก็จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะสำหรับ การงานนะคะก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะคะผ่านพ้นอุปสรรคมาได้คุณสามารถที่จะคลี่คลายปัญหาได้ด้วยตัวคุณเองนะคะคุณเป็นคนที่ มุ่งมั่นตั้งใจจริงอยู่แล้วนะคะมีปัญหาก็ค่อยๆแก้ไขไปนะคะแต่เป็นไปในทางที่ดีจากความสามารถพยายามของคุณเองแก้ไขปัญหาไปเรื่อยๆนะคะธุรกิจการค้าก็เจริญรุ่งเรืองเป็นลำดับนะคะการเงินการทองก็ดีนะคะการงานก็มีความมั่นคงนะคะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะก็ถือว่าจากนี้ไปก็จะเริ่มมีโชคลาภเข้ามาแล้วนะคะสำหรับในเรื่องของการเรียนนะคะที่ผ่านมาอาจจะได้วิชาที่ยากนะคะพอเรามุ่งมั่นตั้งใจนะคะใส่ใจกับการเรียนผลการเรียนผลการสอบก็ออกมายอดเยี่ยมนะคะสำหรับความรักนะคะ ก็ถือว่าที่ผ่านมาอาจจะไม่เข้าใจกันนะคะแต่ตอนนี้ก็เหมือนพูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะก็ค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีต่างคนต่างปรับตัวเองอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะหรือบางคนก็อาจจะพูดคุยกันนะคะเปลี่ยนสถานะจากแฟนมาเป็นเพื่อนนะคะเข้าอกเข้าใจกันดีนะคะดูแลกันแบบห่างๆแบบห่วงๆเงี้ยนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็ถือว่า ก็ พัฒนาไปในทางที่ดีมีการปรับตัวแบบที่แม่ขุนทองบอกนะคะ คนโสดนะคะก็จะเริ่มมีใครที่ สเปคคุณนะคะ เป็นคนที่อยู่ในสเปคคุณเข้ามาคบหาบ้างแล้วนะคะ ก็ค่อยดูไปนะคะ คุณเองก็ไม่ได้รีบนะคะ เพราะว่าเจ็บปวดมาเยอะนะคะ พอเจอก็อยากจะคบหาคนที่ใช่จริงๆนะคะ นอกนั้นก็คบหาเป็นเพื่อนก่อนนะคะ แล้วค่อยๆพัฒนาเอานะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่เมจิเชียนนะคะ ก็ถือว่าไม่ว่า จะมีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ จากนี้ไปนะคะ คุณจะได้รับสิ่งดีๆ แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ เช่นในเรื่องของการงานนะคะ มันอาจจะเงียบนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ จากนี้ไปก็จะได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ ได้ตัวงานได้โปรเจกต์ใหม่ๆที่ดีนะคะ ได้ทำงานที่เราเหมือนว่าเราคิดว่าเราจะไม่ได้งานนี้แล้วนะคะ ประมูลงานหรือ คุยงานไว้นะคะ เหมือนเขาจะยกเลิกไปแล้วนะคะ อยู่ดีเขาก็หวนกลับมาว่าจ้างเราอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือตำแหน่งหน้าที่การงานสำหรับคนทำงานประจำนะคะ หรือรับราชการนะคะ ก็คิดว่าคงไม่ได้แล้วตำแหน่งนะคะ อยู่ดีก็ได้มาตำแหน่งแบบไม่คาดฝันนะคะ โดยที่ไม่ต้องสอบก็ได้นะคะ หรือบางคนก็ได้ตำแหน่งมาตูมเดียวนะคะ ทำให้เรามีความรู้สึกว่าชีวิตเราก็แฮปปี้ขึ้นนะคะ แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ สำหรับเรื่องการเงินโชคลาภก็เช่นกันนะคะ พอเรานั่งหวังแล้วไม่ได้นะคะ พอเราลืมๆไปอยู่ดีก็ได้มาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันในการเสี่ยงนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนก็ได้จากการเป็นนายหน้าคะสังหาริมทรัพย์ หรือขายทรัพย์สินมรดกได้นะคะ หลังจากที่รอคอยมาหลายสิบปีอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะ ธุรกิจการค้าก็เช่นกันนะคะ ถือว่าราบรื่นขึ้นนะคะ มีอะไรฟุกๆเข้ามานะคะสำหรับการเรียนนะคะ ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดเรียนเก่งนะคะ หัวดีนะคะ แต่คุณก็อาจจะขี้เกียจนิดนึงนะคะ พอมุ่งมั่นตั้งใจมากกว่าเดิม ก็ถือว่าจะยอดเยี่ยมท็อป 10 เลยนะคะ เพราะฉะนั้นมุ่งมั่นตั้งใจดีกว่านะคะ เพื่อให้ โปรไฟล์ของเราดีนะคะ ไม่ว่าเราจะเรียนต่อนะคะ หรือไปทำงานก็ถือว่ามันก็ได้แสดงศักยภาพเราได้เต็มที่นะคะ ให้เขาเชื่อมั่นนะคะ คนเขาก็จะดูเกรดดูผลการเรียนนะคะ ก่อนที่จะรับเราทำงานนะคะสำหรับในเรื่องของความรักนะคะ ก็ถือว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วก่อนหน้านั้นที่จะมาเป็นคู่กันนะคะ เราก็เจอกันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะทำให้เรามีความรู้สึกว่ามีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว แล้วก็มาเป็นแฟนกันตอนไหนก็ไม่รู้นะคะ คบหากันจนถึงปัจจุบันนี้เข้าอกเข้าใจกันดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคนะคะ หรือบางคนมีปัญหาคาราคาซังกันอยู่นะคะ ก็ง้องอนกันหนักมากนะคะ อยู่ดีก็กลับมาดีกันนะคะ ที่เราไม่คาดคิดไม่คาดฝันนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนโสดนะคะ คาดหวังที่จะเจอคู่แท้นะคะ คุณจะเจอแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันแน่นอนเร็วๆนี้นะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะได้ไพ่ Justice นะคะไพ่ตาชั่งนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นช่วงที่คุณกำลังตัดสินใจนะคะในเรื่องของการงานหรือบางคนก็อาจจะสมัครงานแล้วงานเรียกมาทีเดียว 2-3 ที่ทำให้เราต้องตัดสินใจนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปเครียดมันนะคะเอาที่เรามีความสุขอยากทำจริงๆนะคะแล้วก็ให้ผลประโยชน์ตอบแทนเราดีนะคะผลประโยชน์ตอบแทนนี้ไม่ได้หมายถึงว่าได้เงินเดือนเยอะนะคะอาจจะการเดินทางสะดวกนะคะดูแล้วไม่กดดันมีวันพักผ่อนเยอะอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นอะไรที่เราทำแล้วไม่เครียดอย่างนี้นะคะค่อยๆเลือกไปนะคะ บางทีก็อาจจะเป็นคนที่ทำธุรกิจการค้านะคะอาจจะต้องระวังในเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาที่เข้ามานะคะเซ็นสัญญากันให้มั่นเหมาะนะคะไม่ใช่พูดปากเปล่านะคะพูดวันนี้ดีพรุ่งนี้เปลี่ยนเป็นคนละคนอย่างนี้นะคะก็ถือว่า เราจะต้องทำสัญญากันเป็นชัดเจนนะคะเป็นลายลักษณ์อักษรอย่าพูดปากเปล่านะคะคุณอาจจะเป็นคนที่ใจดีเกินไปนะคะเจ็บมามากแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องจำนะคะในเรื่องธุรกิจการค้าก็ไปได้นะคะแต่ให้รัดกุมในเรื่องเอกสารสัญญาอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการชวนการร่วมหุ้นลงทุนนะคะแม่ขุนทองอยากให้คุณลงทุนคนเดียวนะคะอาจจะเล็กหน่อยแต่ก็ถือว่ามีความสบายใจนะคะไม่ต้องแชร์อะไรกับใครนะคะสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะก็ได้จากการงานนะคะคุณอาจจะต้องมีการลงทุนบ้างนะคะแต่ไม่ให้ลงทุนตูมเดียวนะคะยกตัวอย่างเช่นล้านหนึ่งก็ให้ลงทุนไปสัก 20% อย่างเงี้ยนะคะเราค่อยๆขยับขยายไปนะคะก็อย่าเพิ่งไป ใจใหญ่เหมือนเดิมนะคะเราเจ็บมาเยอะแล้วก็ต้องจำนิดนึงนะคะสำหรับในเรื่องของการเรียนนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หนักเหนื่อยนะคะเกี่ยวกับการเรียนได้วิชาที่ยากนะคะก็มุ่งมั่นตั้งใจนะคะแล้วก็อย่าประมาทในเรื่องของการเรียนนะคะมุ่งมั่นตั้งใจเอาใจใส่นะคะไขว่คว้าหาความรู้มากขึ้นเข้าหาอาจารย์นะคะหาเพื่อนที่เป็นเด็กเรียนนะคะติวกันแชร์กันในการติวนะคะเขาติวให้เราเราก็ติวให้เขาในเวลาที่เรา ในวิชาที่เรา มั่นใจเราก็ติวให้เพื่อนนี้นะคะสำหรับความรักนะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คาราคาซังนะคะหรือบางคนก็อาจจะมีปัญหาชีวิตนะคะอยากเลิกลากันก็จบกันค่อยๆคุยกันแล้วก็จะได้จบกันด้วยดีนะคะหรือบางคนก็อาจจะมีปัญหาคาราคาซังในเรื่องของการคบหลายคนนะคะอาจจะต้องเลือกใครสักคนนึงอย่างนี้นะคะก็ต้องสระตะต้องเขียนเป็นข้อๆออกมาคนนี้มีข้อดีข้อเสียยังไงนะคะเอาคนที่รักเรานะคะแล้วก็จริงใจกับเรานะคะแล้วก็เรามีความรู้สึกว่าอยู่แล้วกับใครแล้วเราสบายใจนะคะแต่ความสบายใจนี้ก็อย่าทำให้เราต้องเสียเปรียบนะคะอย่างนี้นะคะก็ถือว่าให้เลือกดีๆนะคะถ้าเลือกไม่ได้ก็ หยุดก่อนนะคะคบทุกคนเป็นเพื่อนก่อนยังไม่ต้องพัฒนาอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการงานจนไม่ได้ดูแลเอาใจใส่คู่ของเรานะคะเพราะฉะนั้นก็ให้เวลากันนิดนึงนะคะหาเวลาว่างทานข้าวกันหรือไปเที่ยวไหนๆกันนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะช่วงนี้ถามเรื่องว่าจะเจอคู่แท้ไหมนะคะอาจจะเป็นอะไรที่ยังไม่ใช่นะคะตอนนี้นะคะคนเข้ามาก็มีบุคคลที่3เข้ามาหรือเป็นคาราคาซังอยู่นะคะยังเคลียร์ตัวเองไม่ได้อย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดูดีๆนะคะให้เวลากับตัวเองนะคะอาจจะคบหาเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนก่อนนะคะแล้วค่อยๆพัฒนาเอาในทีหลังนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่ High Priestess นะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เราหงุดหงิดใจนะคะในทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องการงานการเงินความรักนะคะแล้วก็การเรียนนะคะช่วงนี้การงานก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะคะไม่ว่าจากลูกค้านะคะคนทำธุรกิจนะคะลูกค้ามากเรื่องเยอะสิ่งนะคะอย่างนี้นะคะก็ต้องอดทนนะคะเหมือนลูกค้าคือพระเจ้านะคะลูกค้าคือพระเจ้าจริงนะคะแต่เขาไม่ใช่เป็นแม่ของเราหรือเป็นพ่อของเรานะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบทำใจนิ่งๆนะคะยอมรับก่อนนะคะถ้ามากไปเราก็ต้องพบกันครึ่งทางนะคะหรือไม่งั้นก็ต้องตัดไปนะคะตัดออกไปอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เป็นพระเจ้าได้แต่ไม่ใช่เอาเปรียบเราเราต้องได้กำไรบ้างอย่างนี้นะคะถ้าไม่ได้กำไรก็ไม่ต้องทำนะคะปล่อยมันไปอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นทำใจนิ่งๆสบายๆนะคะก็พยายามแบบว่าระงับสติอารมณ์อย่างเงี้ยนะคะสำหรับในเรื่องของการงานบางคนมีคนใต้บังคับบัญชาลูกน้องอย่างเงี้ยนะคะทำให้เราหงุดหงิดใจนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยแก้ปัญหาไปนะคะเพราะผ่านวันนี้ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะเจ้านายอาจจะเยอะสิ่งนะคะเราก็อย่าไปสนใจนะคะเพราะเขาเองก็เป็นคนที่เยอะอยู่แล้วนะคะเพราะ เราเองก็ต้องอดทนนะคะไม่ว่าไปอยู่ที่ไหนก็ต้องเจอคนแบบนี้ทั้งนั้นนะคะก็อดทนไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดีขึ้นนะคะมันเป็นแค่วันนี้วันเดียวนะคะสำหรับการเงินนะคะช่วงนี้ก็อาจจะมีรายจ่ายเยอะกว่ารายรับนะคะก็ถือว่าถ้าจำเป็นเราก็ต้องจ่ายไปนะคะมันจำเป็นนะคะแต่ถ้าไม่จำเป็นเราก็ต้องระงับอารมณ์เรานิดนึงนะคะเพราะคุณก็เป็นคนใจใหญ่พอสมควรนะคะสำหรับในเรื่องของการเรียนนะคะการเรียนก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยนิดนึงกับการเรียนหรือบางคนมีภาวะที่มีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะก็ ติดแฟนหรือไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของการเรียนเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเลือกเอาอนาคตของตัวเราก่อนนะลูกนะอย่างนี้นะคะอย่าเพิ่งไปอะไรมากมายกับความรักนะคะเพราะเราไขว่คว้าไปเขาก็ไม่ได้มาเป็นของเราคนเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเราเอาการเรียนก่อนการเรียนดีนะคะเดี๋ยวความรักก็มาเองนะคะดูแล้วความรักวุ่นวายก็พักไว้ก่อนนะคะเราไม่จำเป็นต้องสะสางในวันเดียวนะคะเราเอาเรื่องเรียนก่อนนะคะเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะค่อยๆจัดเวลาไปค่อยๆมีสตินะคะกับการเรียนนิดนึงนะคะ สำหรับในเรื่องของความรักนะคะ บางคนก็รักกันอยู่ดีๆ ก็มีปัญหาคาราคาซังมีบุคคลที่3เข้ามาป่วนชีวิตเราอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นดูแล้วนะคะ เรายื้อเขาไม่ได้เราก็ถอยก่อนนะคะ ให้เขาได้เรียนรู้กับคนอื่นไปนะคะ แล้วเราอาจจะเจ็บปวดแม่ขุนทองเข้าใจอาจจะพูดง่ายแต่ทำยากนะคะ เพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นแล้วเราทำอะไรไม่ได้นะคะ ก็ปล่อยให้เขาเรียนรู้คนอื่นไปนะคะ ตัวเราเองอาจจะเจ็บปวดมากมายนะคะ แต่เราก็เอาเขากลับมาตอนนี้นะคะ ก็ได้แต่ร่างกายใจเขาไม่มาอย่างนี้นะคะ เราจะทำยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเหมือนอยู่กับตัวเอง คิดสละตะดูนะคะ มีสติคิดถึงว่ามันเกิดเหตุยังไงมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้นะคะ ค่อยๆแก้ไขปัญหาไปนะคะ ในที่สุดเดี๋ยวเขาก็กลับมาเองนะคะ ถ้าเขารักเรามากพอเขาก็ต้องกลับมานะคะ แต่ถ้าเขาไปแล้วนะคะ ไม่ได้ที่จะคิดถึงเรานะคะ เราก็ควรจะปล่อยเขาไปนะคะ แล้วก็มีชีวิตใหม่ของเรามากดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเดินหน้าต่อไปนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีเองนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนเดียวที่ทำให้เรารักได้นะคะ คนอื่นที่ดีก็ทำให้เรารักได้เหมือนกันนะคะสำหรับคนโสดนะคะที่ต้องการเจอคู่แท้นะคะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เจอนะคะ ยังไม่มีอะไรในวันนี้นะคะ ก็คือยังไม่มีอะไรที่จะเจอใครที่เป็นคู่เราจริงๆนะคะ ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาก็ล้วนมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือมีปัญหาคาราคาซังให้เราต้องจัดการในภายหลังนะคะ อย่าเพิ่งไว้เนื้อเชื่อใจใครนะคะ ในตอนนี้ก็อยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอคนที่ใช่ก็คือมันก็จะเข้ามาเองนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกลับขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะ มีปัญหาก็อย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะ ปรึกษาหารือกันได้นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แม่ขุนทองจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ